ใครตามหารถ เอส ยู วี รุ่นนี้อยู่มีแนะนำคันนี้เลยค่ะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ สวยเดิมจากโรงงาน สวยอย่างไรตามมินไปชมกันเลยค่ะ มาดูห้องเครื่องกันค่ะ ฝากระโปรงยังเป็นน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยขยับแต่อย่างใด ด้านหน้านะคะ ไฟจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟ Daytime สวยๆ มาให้แบบนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะคะ ประตูด้านท้ายหาไม่เจอน้องอยู่นี่นั่นเอง เปิดง่ายมากๆแบบนี้เลยค่ะ มาชมด้านท้ายกันบ้างนะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี คาดด้วยโครเมียมนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลย ภายในกว้างมาก พับเบาะเพิ่มพื้นที่ก็ได้ด้วย ภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำให้ความสปอร์ตดูดุดันมาก พวงมาลัยแบบ multifunction ที่สำคัญคันนี้เป็นปี สิบแปด แต่ว่าน้องใช้งานมาน้อยมากๆเลยเลขไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้น และยังผ่านการตรวจสอบสภาพรถยนต์จากบริษัท Good Inspection อยู่ในระดับ ห้า ดาวนะคะ หมดกังวลหายห่วงเรื่องชนหนักจมน้ำไปได้เลยค่ะ ใครชอบคันนี้มินให้โปรราคาพิเศษไปเลยค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องง้อคนค้ำออกวันนี้รับดอกเบี้ยไปเลย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดสัญญา สนใจติดต่อใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ กอริลล่าคาร์รักรถ รักคุณค่ะ